สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมตี๋อ้วนพัฒนาการนะครับ มีพระสมเด็จ กรุบางขุนพรหมวัดใหม่อมตารสให้ชมกันนะครับ ก่อนปี 2500 นะครับ วันนี้ก่อนเปิดกรุจะไม่มีตาวัดปั๊มหลังนะครับ เนื้อจะออกน้ำตาลเข้มๆนี่ครับ เนื้อจะประมาณนี้เลยครับ สวยๆเข้มๆ จะมีทั้งพิมพ์ใหญ่ หูติ่ง ทะลุซุ้ม ฐานแซม เกศบัวตูม ปกโพ เส้นด้ายใหญ่อกคุด เจดีย์สังคติ เส้นด้ายเล็กพรายคู่แล้วก็พุทธซ้อนนะครับ ชุดนี้ 60 องค์นะครับ เราปล่อยสู้วิกฤตโควิดนะครับ 2,300 บาทเท่านั้น สวยๆไปเลยครับ สภาพเก็บครับ ถ้าใครสนใจ ID ไลน์เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ แอดกันเข้ามาได้ครับ แม่เหล็กดูดติดทุกองค์ครับแม่เหล็กดูดติดทุกองค์ครับ พุทธคุณดีแน่นอนเนี่ยสวยครับ ชุดนี้ 60 องค์ 2,300 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาพร้อมส่งเลย แม่เหล็กดูดติดทุกองค์ครับ บางขุนพรหมก่อนปี 2500 นี่ครับ ใครสนใจแอดไลน์ตามนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ